สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video ครับผม และมันต่อกันเลยนะครับกับซีรีส์ครั้งหนึ่งเราเคยล่า chapter ที่ 31 นะครับ monster ตัวนี้เป็น monster ตัวที่ 31 ที่ผมจะไปตีกัน เป็นอีกหนึ่ง monster ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเขาก็คือ Kulve Taroth นั่นเองนะครับคุณนายแม่มังกรทองนะครับซึ่ง Kulve Taroth เนี่ยเป็น monster ใน High Rank นะครับ Introduce มาครั้งแรกในภาค World ก่อนที่จะอัปเกรดมาเป็น Master Rank ในภาค Iceborne นะครับใน High Rank จะเป็น Six Monster แต่ว่าใน Master Rank เนี่ยเขาถูกปรับมาเป็นแบบ Monster ที่ให้เราจัดการได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะทำการเปลี่ยนชุดของเรานะครับไปเป็นชุดของ Kulve Taroth นั่นเอง ชุด Kulve Taroth เนี่ยผมทำไว้ครบแล้วนะครับ เป็นแบบ Master Rank เลย มันมีวิธีในการเลือกชุดให้เป็นของ Kulve Taroth ได้หรือเปล่า อ๋อ เราเลือกจาก skill ได้นี่หว่า ใช่ใช่ใช่ก็เป็น Kulve Taroth Essence ไง มันก็จะติด Kulve Taroth มาเลย นี่ไงครับผมมาแล้ว ผมจะใส่เป็นแบบ beta ไปเลยแล้วกันนะครับ ทุกส่วนเลย เป็นอีกหนึ่งชุดที่สวยมากนะครับ ชุดแบบ beta เนี่ยมันจะมีสล็อตมากกว่านะครับ แต่ skill จะน้อยกว่า แต่ว่าถ้าเป็นชุดแบบ alpha skill มันจะเยอะกว่า แต่ว่ามันจะ fix มา แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่แบบมี gem เยอะก็ใส่เป็นแบบ beta ไปก็ได้นะครับ Kulve Taroth Essence เป็นอีกหนึ่ง monster ที่ผมอยากให้เขาไปภาค Rise ด้วยนะ แต่ว่าดูท่าจะยากเพราะว่าตัวเขายาวนะครับ <laughs> การที่ monster มันตัวยาวเนี่ยมันคือปัญหาของทีมผู้พัฒนานะครับ มันจะทำให้ monster อยู่ในหลาย ๆ ภาคไม่ได้ อยู่ใน map บาง map ไม่ได้นะครับ มันจะลอยๆ ผมเคยฟังเขาสัมภาษณ์นะครับ เขาบอกว่าการที่ monster ตัวยาวแล้วไปแบบบางภาคไม่ได้อะเหมือนกับถ้ามันยืนบนเนินอ่ะ มันก็จะยืนแบบตรงๆแบบเนี้ย ขาหลังอยู่บนเนินนะครับ แล้วมันก็จะลอยไป เขาไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ เพราะว่า engine ของเกมยังไปได้ไม่ไกลขนาดนั้นทำให้มอนมันลาดบนเนินลงมา อาจจะเป็น gen หน้านะครับ มาหมุนให้ดูก่อนที่เราจะเปลี่ยนอาวุธนะครับ อาวุธที่ผมจะเลือกใช้ก็คือดาบโล่นะครับ ดาบโล่ ซึ่งอาวุธของ Kulve Taroth เนี่ยแน่นอนว่าผมมีนะครับ มีเยอะด้วย มีเยอะจนแบบใช้ไม่หมดนะครับ คุณแม่ต้องมานะครับ ชุดนี้คุณแม่สุด <laughs> ดาบโล่ที่ผมจะเลือกก็น่าจะเป็นดาบโล่ของธาตุน้ำแข็งนะครับ ดาบโล่ธาตุน้ำแข็งน่าจะเป็นดาบโล่ที่ตี Kulve Taroth แรงที่สุดละ แล้วก็คมมีคมขาวด้วยนะครับ โอเคเลย ไป อันนี้แหละ หมุนต่อกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่ได้ นี่ต้องยืนแบบนี้นะครับพอยเท้า <laughs> กางปีกออกมาก่อน ใส่ skill กัน ซึ่ง Kulve Taroth เนี่ยมันเก่งนะครับ มันเป็น monster ที่เก่ง เพราะฉะนั้นเราจะออมมือให้เขาไม่ได้นะครับ เราจะใส่จัดเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ชุดเซ็ตผมโอ้ย cri boost เต็มแล้ว เราใส่ cri ให้เต็มก่อนเลยจาก Weakness Exploit นะครับ Tenderizer Vitality นะครับ gem ที่หายากสุดทั้งเกม ผมได้ครบแล้วนะครับ 3 อัน ได้ครบตอนไหนรู้ไหม ตอน Alatreon เอ้ย ไม่สิ ตอน Fatalis เลยแหละ <laughs> คือได้มาแบบตอน end game แล้วอะ skill ต่อมาที่เราจะใส่ก็คือ Critical นะครับ เราจะต้องใส่ Critical ให้เต็มด้วย Critical นี่มันอยู่ใน gem Expert นะครับ gem Expert ภาคนี้เนี่ยเป็น gem slot level 1นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ในช่อง level 1ให้เต็มก่อน คือตอนนี้เลือดเราเต็มแล้วไง มี slot level 1อีก 2 ช่อง cri เราน่าจะเกือบเต็มแล้วนะผมว่า cri เราตัวดาบมีอยู่ 10 นะครับ ใส่ gem Expert ได้อีก 40 ถ้าใส่เต็มนะ เออ มันมี Expert ไอ้นี่นี่ว่า เออเออเออนี่ไง Expert ที่เป็น แบบนี้นะครับ เออ ผมลืมไปเลย ลืมได้ไงวะ <laughs> ที่เป็น gem level 4นะครับ cri เราเต็มแล้ว เลือดเราเต็มแล้วนะครับ ผมไปใส่ทางฝั่งของ Attack ให้เต็มแล้วกันนะครับ หลังจากนี้เป็น Attack แล้วกัน Attack Boost ผมมีอยู่ 1 อันนะครับ gem Attack ที่เป็น gem level 4จำไม่ได้ว่ามันต้องใส่ skill ยังไง <laughs> คือพอไปภาค Rise อะ skill มันยังน้อยไง เราก็ใส่แบบได้ที่จำเป็นนะครับ แต่ภาค Iceborne นี้พอช่องมันเยอะใช่ไหม มันใส่ได้แบบเยอะมาก เราไม่รู้จะเลือกใส่อันไหนเลยนะครับ Health Boost Critical Boost Speed Sharpening นะครับ เราสามารถใส่อีกหนึ่ง skill ได้นะครับ นั่นก็คือ skill Free Meal นะครับ เพราะว่าแพะทองเนี่ย ชุดเซ็ตเขาถ้าเราใส่เต็มที่เลเวล4มันจะ unlock skill Free Meal ให้ max ที่เลเวล3นะครับ Free Meal มันจะ gem ชื่อว่า Satiated เราเหลือ slot level 3อีก 1 อัน ตรงนี้ผมจะใส่เป็น Coalescence ไปแล้วกัน จำได้เลยผมชอบ gem นี้มาก skill นี้มากนะครับ Coalescence <laughs> gem ชื่อ Phoenix นะครับ และสุดท้ายผมจะใส่ Free Meal อีก 1 อันจะได้ Free Meal Max ที่ level 3นะครับ นี่เป็นชุดที่ดีมากนะชุดแพะทองเนี่ย ขนาดเราใส่แบบชุดแพะทองแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ใส่ max ไปเลยสล็อตเขายังเหลือเยอะจนแบบใส่ skill ได้เกือบครบหมดเลยนะครับ Evasion ไปแล้วกันนะครับ จะได้กระโดดหลบง่ายๆ ครบและ skill ผมมาดู skill กัน เราก็จะได้ skill Attack Boost เต็มนะครับ Critical เต็ม Health Boost เต็มนะครับ Health Boost เนี่ยผมเดาถูกนะว่าเขาจะเอาออกในภาค Rise แล้วเขาก็เอาออกจริงๆนะครับ ไม่มีแล้วนะครับในภาค Rise Weakness Exploit เต็มนะครับ Peak Performance เต็ม Free Meal เต็ม Speed Sharpening เต็ม ได้ Evade Window มาด้วย Level 1 แล้วก็ Crit Element อยู่ในตัวดาบนะครับ Coalescence อีก1 Level โอ้โห ทุก skill นี่คือ skill ที่จำเป็นในการเล่นหมดเลยนะครับ เราไปตีกันเลยดีกว่าครับผมไปรับ quest กันก่อนเลย quest แพะทองนะครับเป็นอีเวนต์โชคดีนะ ผมมาทำ quest ตอนที่แบบเป็นรอบแพะทองพอดี เพราะว่าถ้าเป็นรอบซาฟี่ผมก็จะตีแพะทองไม่ได้นะครับ นี่เลย quest สุดท้ายนะครับ The Eternal Go Rush กลับมาเล่นภาค World อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ รู้สึกแบบเหมือนกับบ้าน คุ้นชินกับเสียงของเมืองเซเลียนาที่ขาดหายไปนานนะครับ เติมยาก่อน เติมยาก่อน อ่ะ เรารับ quest แล้วนี่หว่า โอเค ได้เวลาไปกัน จำ step ได้ต้องทำจุดอ่อนก่อนอุ๊บนี่ ตุ้มโอ้ น้อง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 โอ้ยโอ้ยดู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 โอ้โอ้โอ้ร้อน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  <laughs> จำ step ได้จำ step ได้โดนไปดิ <laughs> ทำไม stamina ผมมันน้อยๆจังเลย ไม่มีไอ้นี่ไม่เป็นไรนะครับไม่มี wirebug ไม่เป็นไรเรามี Crush Claw ไป ชนขอบไปน้อง ตึง เผาจ้าเผา โอ้ยร้อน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  เกาะก่อน <laughs> อายเลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้แบบลองเชิงเฉยๆนะ อุ้ย ไม่น่ารอดนะผมว่าแบบนี้เนี่ย <laughs> น่าจะต้องเล่นใหม่นะ <laughs> มาอีกแล้วอุ้ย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 คือถ้าผมตีไม่ทันอ่ะผมก็จะตายนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตายหรอกแพ้มันมี DPS เช็คนะครับแพะทองเนี่ยเล่นดาบโล่เนี่ยภาคนี้เราไม่สามารถตีปกติได้นะตีได้แหละแต่มันไม่แรงนะครับรัว Perfect Rush เอาจะแรงกว่านะครับอ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้ผมไปตีสู้ในไฟไงผมไม่มีนี่ดูดเลือดดาบอันนี้ไม่ได้ใส่ดูดเลือดเอาไว้นะครับ Kulve Taroth will leave location soon <laughs> ผมน่าจะตีไม่ทันนะเนี่ย ตัวร้อนตัวร้อน เป็นไข้เป็นไข้ ไม่ไหวนะครับไม่ไหว <laughs> เป็นไปได้ยังไง Round 2
Round 2. Fight.
โอ้โอ้โอ้ไฟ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  ตีเลยแล้วกัน อัด damage เข้าไป ตบขวาตบขวา ตบขวากลิ้งซ้าย <laughs> Perfect Rush เข้าไป ยังไงโกรธนะครับตัวแดงตัวแดง ตัวแดงนี่ตีตรงไหนก็ได้ชอบมาก แตกได้แล้วลูกแตกได้แล้ว นี่ไงไปแล้วไปแมปต่อไปแล้วนะครับโอเคทองหลุดเปลือยผ้าน้อง รู้สึกถึงความเชื่องช้าในการวิ่งของภาคนี้เลยพอไปเล่นภาค Rise มานะครับ ตอนนี้ได้เวลาตีหัวนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอย่าตายนะอย่าตายนะ อย่าตายนะ อุ้ยไม่โดน <laughs> จบเลยแบบนี้จบเลย ผมลืมไปแล้วว่าถ้าสะบัดห่างมันนี่เราหลบยังไงวะ เราต้องวิ่งไปด้านหน้ามันอ่ะ น้องทับเอาไหล่กระแทก ตุ้ง <laughs> ขอ2 3ล่วงจ้า ตีหน้าเลยแบบนี้ตีหน้าเลย อีกสักหนึ่งเซตนะครับ นี่ไง มันไป map 3แล้วมันไป map 3แล้ว โอเคโอเค ยังพอไหวยังพอไหว เพลงแพะทองนี่คือบอกเลยว่าปลุกเร้าสุดๆ <laughs> นอนไปก่อนนอนไปก่อนอย่าเพิ่งลุกขึ้นมา เดี๋ยวตาย อยู่ในบ่อไฟ โชคดีที่ยังจำสเต็ปการกระโดดหลบท่านี้ได้นะครับ นี่ กระโดดหลบได้2ครั้งแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยยังมาอีกยังมาอีก กระโดดหลบแบบชิวๆอุ้ยมันจะหนีอีกแล้วมันจะหนีอีกแล้วรีบตีไม่ให้ตายเร็ว โอ้โหไฟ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 อุ้ย stun กลางกองไฟ bye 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 เลยแบบนี้เนี่ย <laughs> stun กลางกองไฟ ต้องดับสิครับแบบนี้ ไม่ดับได้ไง ผมตีไป2รอบแล้วมันหนี2รอบเลยอ่ะผมคิดว่าผมต้องเปลี่ยนบิวต้องเปลี่ยนดาบนะครับถ้าจะใช้ดาบแพะทองน่าจะไม่ใช่ดาบน้ำแข็งแล้วต้องเป็นดาบรอดาบรอน่าจะแรงกว่าแล้วเดี๋ยวผมไปใส่ดูดเลือดด้วยนี่ ผมมีดาบอันนี้นะครับรอมันอยู่ที่449นะครับซึ่งมันเป็นดาบที่ไม่มีธาตุนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่ skill non elemental boost เข้าไปได้ elementless โอเค ได้ attack เพิ่มอีก 5% นะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ augment ดูดเลือดด้วยจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคใส่ augment ดูดเลือดก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆ3รอบไม่ผ่าน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก step เราไม่โอเคเองนะครับโอเคแพะทองราว3ยกที่3 <laughs> น่าจะต้องผ่านแล้วแหละรอบนี้ โอเค let's go อุ้ยมันเห่า เฮ้ยใส่ผ้าคลุมไม่ทัน เปลี่ยนดาบเป็นดาบรอ อ่ะไป ชนฝาก่อนนะน้องนะ อุ้ยมันยังไม่โกรธ รู้สึกดูดีขึ้นนะเหมือนจะตีแรงขึ้นนะครับ ดูดเลือดด้วยแล้วแบบ เล่นง่ายขึ้นเยอะพอมีดูดเลือดเนี่ย เพราะว่าแพะทอง hit zone เขาจะแบบแรงมากนะเห็นไหมผมตีที200-300นะครับแล้วดูดเลือด 10% ก็คือแป๊บๆเต็มแป๊บๆเต็มนะครับ นี่ไงโกรธแล้วนะครับโกรธแล้ว เราสามารถตีสู้เลือดไอ้นี่เขาได้นะถ้าเรามีดูดเลือด เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อหลับ ผมจะบอกว่า เราสามารถตีสู้ไฟเขาได้นะถ้าเรามีดูดเลือดเนี่ย เจอเข้าไปกับทีมงาน Perfect Rush รอบนี้ไวเลยไวเลย ไวๆนะจ๊ะไปไวๆ เลือกดาบผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> รอบนี้เราต้องไอ้นี้ให้โดนนะครับไอหินย้อยให้โดนนะครับ เอาแบบ confirm มานี่มามานี่มาเร็วๆ อู้หูอู้หู ขยับเข้ามาอีกหน่อยน่าจะต้องตรงนี้นะครับ ผมจำตำแหน่งมันได้อยู่ อันนี้แน่เลย นี่แหละจังหวะนี้แหละ อุ้ยเราอยู่ไกลเราอยู่ไกล ต้องไปตีหัวนะครับต้องไปตีหัว เพราะหัวแรงสุด <laughs> เอาสัก2ชุดแล้วกัน ก็อุ๊บ พอดีนะครับพอดี น่าจะต้องขาหน้านะครับจังหวะนี้เนี่ย จนกว่ามันจะล้มอีกรอบ ควิดครับควิด แพะควิด อ่ะ ติดหินนะครับ ตีไปตีไปสู้ไปลูก อย่ายอมแพ้ อุ้ยทำไมอ่ะ ทำไมน้องล้มอ่ะ เป็นไรอ่ะ KO เหรอ ล้มแบบไม่บอกไม่กล่าว ไปจ้าไปต่อแมป3กัน ทำจุดอ่อนไว้ก่อนทำจุดอ่อนไว้ก่อนจังหวะนี้แล้วก็เดี๋ยวไปรับคมนะครับ รับคมกัน ว้าวคืออะไรเนี่ยพาร์ทโบเคน แล้วผมติดอยู่ในร่องขามันออกไปไม่ได้นะครับ <laughs> จะไปตีเขาก็ไม่ได้ <laughs> จังหวะนี้ก็คืออัดรัวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องหนีอีก เอาไปจัดเข้าไปจัดเข้าไป ขนาดผมคือคมไม่ค่อยมีนะดาบอันนี้เนี่ย ใส่ไม่ได้ใส่ชุดเทโอไงไม่ได้ใส่มาสเตอร์ทัชนะครับ เต้นนะครับเต้น โอ้ย ไม่ทันนะครับเลือดไม่เต็มไม่อยากเคาน์เตอร์เดี๋ยวตาย มันยากจริงๆเว้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว <laughs> รู้สึกอึดอัด <laughs> มันอืดนะครับแอนิเมชันภาคนี้เนี่ย แล้วหล่นมาใส่เราอีกอุ้ย โอ้ไฟมาไฟมาไฟมา ออกซ้ายได้ไหมออกซ้ายได้นะครับ รับคมก่อนจังหวะนี้ ต้องทำจุดอ่อนนะครับไม่ทำจุดอ่อนตีไม่แรงอีก โอ้โหโอ้โหนี่ไง การที่แบบเราไม่มี wirebug นะครับเราก็จะโดนซ้อนสองแบบนี้ แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ โอ้โหหินย้อยหล่นใส่นะครับ ไป ซ้ำอีกซ้ำเก่งเหลือเกินอุ้ย อย่าตายนะ <laughs> มันหน่วงดีจริง ยังจะไปเต้นยังจะไปเต้น โอ้ยมันจะหนีอีกแล้วโอ้โหผมสตันหรือเปล่าไม่สตันนะครับ โอ้โหกินยาก่อนเลย ไม่ทันนะครับวิ่งหนีไม่ทัน ไปเล่นภาคไรแล้วกลับมาเล่นภาคนี้เนี่ยนี่ขนาดแค่แพะทองนั้นเหลืออาเลทิออนกับฟาทาลิสผมจะโซโล่ผ่านหรือเปล่าเนี่ยฟาทาลิสไม่เท่าไหร่นะครับอาเลทิออนเนี่ยตัวดีเลยมี DPS เช็คนะครับตีไม่ทันนะครับ ไม่มีซิลบายไม่เป็นไรเรามีผ้าคลุมนะครับภาคนี้ มาผมจะเล็งขาซ้ายมันแล้วกันรอบนี้ โอ้โห นี่ไง กว่าจะผ่านเฮ้ย ตีไปถึง3รอบนะครับ กว่าจะผ่านแพะทอง โอเค เหนื่อยมากครับผม มันอืดดีจริงๆนะครับแอนิเมชันภาคนี้ บอกเลยว่าสนุกนะครับ ลองกลับมาเล่นกันดูสำหรับคนที่ไปเล่นภาคไกลแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้แบบเบื่อๆนะครับ คอนเทนต์ไม่อัปเดตสักที ผมแนะนำกลับมาเจอภาค World นะครับ กลับมาเจอของ G rank ของจริงนะครับ Master Rank เนี่ย โอเค ถ้ายังไงวันนี้ก็ครบกันแล้วนะครับ กับอีกหนึ่งตัวมอนสเตอร์ ครั้งหนึ่งเราเคยล่ากับ Kulve Taroth นะครับ นี่หน้าตาดีมากนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับกับคลิปนี้ตีกันหลายรอบเลย โอเค ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ